สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ป้าดำก็ห่วง ฝนตกแรงมากเลย มาเข้าร่มมาลูกมา ตัวเล็กมา ฝนตกแรงพวกน้องไม่มีที่หลบฝนนะคะ พวกน้องก็มันนอนอยู่เนี่ย ป้าดำก็ห่วง ฝนตกแรงมากเลย มาเข้าร่มมาลูกมา ตัวเล็กมาเข้าร่มมา ไม่รู้จะไล่น้องยังไงไล่ไม่ลง สงสารเขา ฝนหยุดค่อยไปนะลูกนะ ฝนหยุดค่อยไปนะลูกนะ ตัวเล็กมาเข้าร่มกับพี่ๆเขาแล้วลูกมา มาลูกมา ฝนตกแรงมากเลยค่ะ จากที่พวกเขาเป็น หมากลัวคนนะคะดู คือไม่มีทางไปอ่ะ ต้องมานอนกองกันอยู่เนี่ย เราไม่กล้าไล่น้อง ป้าดาม วันนี้ข่าวมาตัวเดียว ข่าวมาขอกินข้าว เพื่อนๆไปไหนข่าวป้าดามป้าดาม ข่าวมาขอกินข้าวเฉยๆไปกินข้าวไปลูกไป ป้าดามหลบป้าดาม ป้าดามหลบลูก ให้ขาวกินข้าวเร็วๆ ขาวมันก็กลัว ป้าดำมานี่ ขาวกินข้าวไปลูกไป ขาวกินข้าวไปลูก เพื่อนๆเองหายไปไหนหมดทำไมเหลือตัวเดียวเนี่ย นะขาว เพื่อนๆหายไปไหนหมดลูก ป้าดามจะห่วงทำไม ให้ขาวก็กินข้าวก่อนเขามาขอกินแป๊บเดียว ฝนก็ตกเนี่ยอุตส่าห์มาขอข้าวกินป้าดำก็ใจร้าย กินให้อิ่มนะลูกนะกินอิ่มแล้วก็ไปเรียกเพื่อนมากินด้วย